เทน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  นี่เลย เทน สวย อากาศดีดีเนาะ ทุกคนมีแนวสิเฉลยว่า ต้นน้อยๆนี่มันก็ออกลูกแล้ว ให้เบิ่งก่อน นี่ตีตี อันนี้คือลูกแรกเนาะ ปลอดสารพิษ มีมดด้วย นี่เนาะ มันติดทุกข้อเลยทุกคน นี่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  นี่ก็มีดิ อันนี้น้อยๆนี่ก็ลูกมันนี่ มันเป็นลูกแล้ว มื้อแลงสิสิมาใส่ปุ๋ยให้มันเนาะ แต่เบิ่งว่าสิใส่ปุ๋ยอหย่างให้มัน อ๋อ <laughs> ชื่นใจอ่ะ กันนี้มีผักอีตู เทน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  อันนี้สิกระปุกเนาะ ปลูกไอ้ บวบเหลี่ยมหั่นแหละ ขึ้นแล้ว อันนี้สิฝังลงดินเลยก่อนเด้อ อันนี้สิปลูกลงขี้ดินพร้อมเนาะ บ่ได้เพาะ ปลูกลงขี้ดินเลยนี่ อันนี้เป็นมะแตง อันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะ แตงกวาของเราก็ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เป็นบวบหอมยาวๆ มันกำลังเท้าเขือเนาะ มันยังบ่เป็นลูก อันนี้มะงูเงี้ยวมันขึ้นต้นเดียว นี่ก็ หอมแบง นี่ต้นหอมเนาะ กำลังขึ้น กำลังปุ๊วุปิวิ ปุ๊วุปิวิ โอ้สดชื่นอากาศ เย็นดีถ้าหมอกแห้งหมอกหลายๆจังซี่มื้อสวยมาแดดแห้งขนาด ฮ้อน มันเย็นแต่ยามมื้อเช้า อันนี้สิกระปุกหอมบัว หอมบัวแบง กำลังขึ้น อันนี้เป็นว่าน ผักชีกับผักหอมเนาะ อันนี้หดน้ำไว้ยังบ่ได้ขุดเทื่อ เดี๋ยวสิพาไปชมไอ้อีหยังเกาะ มักทั่ว มักทั่วพร้อม นี่ก็คือระบบน้ำของเรา ปั๊มน้ำ นี่มะละกอเนาะยังบ่ทันได้ปลูกเทื่อ นี่สิกะไอตัดไม้อีหยังไว้เนาะ กำลังสิเฮ็ดลง ลงเรือน ปลูกต่อไป เมื่อวานไปตัดไม้เมื่อยไหม นี่ก็ คลองนะคะ มีคลอง แล้วก็มีสระ นี่ก็ อันนี้สีไอ้ ฟันไว้แล้วเนาะ ผ้าไว้แล้ว ผ้าไปมือหวานนี่ ยังบ่แล้วเทื่อ นั่นก็มีสระสระน้ำ มาดูถั่วกันเร็ว ทำไมมันขึ้นสวยอย่างนี้ อันนี้ ได้สิบมื้อเนาะ รวมทั้งมือปลูก มันขึ้นดีดีทุกคน อ่อนสวนบ่ มื้อแลงจะสิมาใช้ปุ๋ยให้มัน สวยสวยสวยทุกต้นเลย ถือว่าอัตราความงอกก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เปอร์เซ็นต์หนึ่งก็หาย คือต้นเดียวเนี่ย มันขึ้นทุกหลุมเลยไหม มองนี้สีกะสีเฮ็ดไอ้ ต่อไปฮอดพุ่นเนาะสีตัดไม้ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสีสิพามาตัดหญ้าก่อน หญ้าก็ขึ้นยาวอีกละ พามาตัดหญ้าตรงนี้แถวนี้แล้วก็เฮ็ดต่อไปเนาะ เราสมกัน สีสิมาใส่ปุ๋ยเนาะ มา ใส่ปุ๋ยรอบแรกใส่ปุ๋ยยูเรียเนาะ ใส่ข้างๆต้นมันเด้ อ่าขุดลง โอ้ยบ่ได้เอาซอสมาสองอันเนาะ ขุดลงหน่อยนึง อย่าให้มันถึกต้นมันเนาะ แล้วก็เอาไอ้ดินกบ ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำเนาะ ใส่ปุ๋ยมักถั่วแล้วเนาะ ตอนนี้ก็สิมาใส่ปุ๋ยมักบวบน้อยของเฮา สิใส่ไอ้ รอบแรกไปเลย อันนี้สิใส่ปุ๋ยรอบสองเนาะ รอบสองก็สิมี ยูเรีย น้อยหนึ่งกับไอ้ สูตรนี้เนาะ สูตรเสมอ สิบห้าสิบห้า
ตอนนี้สิก็ใส่ปุ๋ยมารอบสุดท้ายแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้สิก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วสิฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Maisy ครัวน้อยๆได้เด้อคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะเดี๋ยว มื้อหน้าสิสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะบ๊ายบายขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและติดตามเด้อ